Time to play the game. Time to play the game!
โอ้โห คือแบบ เอาจริงดิท่านผู้ชม ผมไม่คิดว่าแบบไอ้เหี้ย คือแบบผมไม่คิดว่าแบบท่านผู้ชมจะแบบไปย้อนดูแบบไอ้คลิปเล่นกล้ามผมนะเว้ย 35,000 ทุกคนจะ 40,000 วิวเอาเนี่ย แล้วคนกดไลค์ก็โอ้โห 1,600 แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนะ ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบสนใจในตัวผมมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นกล้ามมา 1 ปีกว่าๆละนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่แบบสนใจผมอะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมนะผมดีใจให้ดีใจครับนะที่แบบ ทุกคนไม่ได้สนใจผมแค่ในเกมทุกคนสนใจผมยันกระทั่งชีวิตจริงอ่ะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะผมดีใจมากเพราะเกิดมาผมแบบ ไม่เคย มีคนมาสนใจอะไรเยอะขนาดนี้เลยก็ขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคก็สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ก็สวัสดี FC ที่น่าทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะก็ วันนี้เนี่ยนะครับนะอยากจะมาทำอะไรที่แบบแปลกๆหน่อยผมนะก็วันนี้มาอยู่กับรหัสของพี่เจมส์นะผมนะพี่เจมส์ชิริวซันเซสุดหล่อนั่นเองผมนะยืมรหัสพี่แกมาเนื่องจากว่าผมไม่มี อวตาร เล่นกล้ามนะครับผมนะซูเปอร์ฮีโร่นะครับที่จริงซื้อได้แต่ขี้เกียจซื้อนะครับประหยัด Robux ประหยัดเงินนะนะครับเอาเงินไปซื้อเอ้ยไม่พูดดีกว่าหยอกหยอกหยอกโอเคนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเป็นนักกล้ามนะครับไปล่าค่าหัวในเซิร์ฟปกติ นะครับผม ก็นักกล้ามมันต้องแบบทรงพลังนี่มันต้องผลสั่นป่ะต้องผลสั่นหรือว่ายังไงถ้าไม่ไหวผมเล่นหนวดดำเหมือนเดิมนี่แหละนะครับเดี๋ยวลองผลสั่นก่อนเดี๋ยวลองเชิงกับผลสั่นก่อนนะครับ นี่ผลสั่นนะครับเมื่อก่อนนี้เป็นพี่เจมส์เนี่ยจะชอบเล่นผลสั่นกับสายดาบนะเมื่อก่อนนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาระลึกถึงเมื่อก่อนเลยละกันเนาะนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะใครเข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมนะก็ 50,000 sub แล้วขอบคุณทุกคนจากหัวใจเลยนะครับโอเคร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ID Pass และมีแบบ VIP Server นอกจากนี้ยังมีกด game pass กับผลปีศาจใน map Blox Fruits กับกดเพชรใน map All Star อีกด้วยนะครับนึกถึง Robux ต้อง Maru Shop นะครับร้านแบร์ช็อปร้านเอาใจชาว Blox Fruits มีกดผลปีศาจกับ game pass ราคาถูกนอกจากนี้ยังมีกดเพชร map All Star ด้วยนะครับนะรับฟาร์ม Blox Fruits ก็มีนะจ๊ะ ID ของพี่เจมส์เนี่ยมารีนก็ตันแล้วนะครับ มารีนก็ตันแล้วแล้วก็ Pirate ก็ตันแล้วนะครับนะโอ้เข้าเซิร์ฟมาเจอ FC ด้วยนะครับ FC แล้วนี่ขนาดผมเล่น ID พี่เจมส์นะหรือว่าชื่อมันเหมือนกันวะ ชิริวซันเซกับชิโหนะครับชิโร่ดินะครับเรียกจะเรียกชิโร่แล้วเพราะว่าทุกคนชอบเรียกผมว่าชิโร่กัน นะครับ ก็มันชื่อมันคล้ายอ่ะเนาะนะครับโอเคมานี่เล่นผลสั่นสายดาบนะครับ8 ล้านด้วยมา ต้องเจอนักกล้ามเล่นพื้นเล่นพื้น อาจจะนานหน่อยนะครับไม่ได้เล่นหนวดดำนะ ผมว่าน่าจะนานแหละปิดค่อนข้างยากเพราะว่าเล่นหนวดขาว ผลสั่นนะนักกล้ามมันต้องแบบต้องทรงพลังนะครับ ต้องมีของทรงพลังหน่อยไม่งั้นไม่ได้ อ๋อเล่นสายปืนโอเคสายปืนนี่ต้องเล่นพื้นเล่นพื้นเข้าทางเจอผลสั่นอย่างนี้นะครับ ปาดไปหนึ่งทีโอ้ไม่โดน ยังไงยังไง อุ้ยไม่โดนโอ้โห ขอโดนหน่อยสักช็อตหนึ่งโอ้โหเขาไม่ลงพื้นเอ้ยเขาเล่นอากาศแล้วเขารู้ว่าผลสั่นมัน อันตรายครับที่พื้นเผลอลงทีนี่ผมบอกเลยว่า มีสิทธิ์ดับเลยนะเจอผลสั่น <laughs> แล้วยิ่งคอมโบคาบูชาผลสั่นด้วยผมบอกเลยว่า อันตรายครับอันตราย เขาไม่ลงเลยอะ เขาบอกอ๋อรอแป๊บ เอ้าใครเข้ามาขวางเนี่ย โอ้จบแล้วทุกคนผมโดนยิง อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนมันแปลกๆป่ะ เดี๋ยวโอเค ต้องนี่ต้องอากาศโอ้โอเค ใช่แล้วทุกคน เขาเปิดโปรครับนั่นไงกูว่าแล้วเฮ้ยเอ้ยเปิดโปรใส่กูอีก โอ้โหขี่คอผมเลยทุกคน ตายละ อ๋อไม่ใช่คนนั้นอีกคนนึงมันเปิดโปรใส่ผม ไอ้เหี้ยแม่งน่าเกลียดเกิน อ๋อไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่8 ล้านทุกคนนี่มันไอ้นี่ มันโปร3 ล้านเดี๋ยวเราดูชื่อก่อนไอ้นี่คือไอ้ Only Me อะไรเนี่ยนะครับ เฮ้ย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  เดี๋ยวอ๋อโอเคแอร์ไลน์ก่อนแอร์ไลน์ก่อน มาดิโปเหรอฮะโปเหรอ สู้อะไรผลยางฮะ เดี๋ยวผมรอนี่ก่อนรอ skill ผมมาก่อนเดี๋ยวผมยัดเลย โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยพวกเอาเลยไม่เอาตอนนี้ FC เป็นพวกผมละมา โอ้โหโปรนี้มันฉลาดมากทุกคนมันเปิด noclip อ่ะเปิด noclip คือแบบ สามารถหลุดได้ทุกอย่างอ่ะ เหี้ยแบบเหี้ยเกินอ่ะโอ้โหวับหนีแล้ว โอ้วับไปนู่นแม่ง teleport เอาโอ้โห skill พลังระดับพระเจ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยคลิปนี้อาจคำหยาบเยอะหน่อยครับทุกคนไม่ไหวจริงๆแม่งเล่นแต่ละอย่างแต่ละองค์นะครับ เอาทำอะไรได้อะทำอะไรได้ฮะสวนยางอะทำอะไรได้อะเอา ทำอะไรได้อะ ทำอะไรได้ มานี่ โอ เคเปลี่ยนเซิร์ฟ ตอนนี้มาเซิร์ฟ ไม่รู้ว่าคนไทยป่ะนะผมไม่รู้อะ <laughs> มานี่ก่อน อ้าวเข้ามาก็เรียบร้อย เรียบร้อยสิ โอ้หาที่หลบ โชคดีโชคดี ดวงดีไป เรียบร้อยโอเค มาแล้วนักกล้ามมาแล้ว อุ้ย <laughs> มี skill เบิลแถมให้ด้วยเมื่อกี้ มานี่นักกล้ามมาแล้วนักกล้ามมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โดนไหมไม่โดน เรียบร้อยปังไปทีหนึ่ง เซิร์ฟนี้นี่ ping ว่ะ น่าผมว่าน่าจะ ping โอ้โหผมว่าน่าคง ping แหละ เรียบร้อยครับโอเคผลได้บินแบบซูเปอร์แมน <laughs> เขาจะบินแบบซูเปอร์แมนนะครับทุกคน โอ้ยเซิร์ฟนี้ผมว่าเดือด มานักกล้ามมาแล้วนักกล้ามต้องแบบเดือดเดือด แต่มันปัญหามัน ping นี่สิใช่หรือเปล่าอุ้ยโอเคหลบทันครับ-2ไหมอุ้ยโอเคมา โอ้ยโอเคยังพออันนี้ได้ เอาอีกไหมดูดดักมายังไง จับทางเรียบร้อยโอ้โหเก็บสีป่าวะ น่าเก็บสีผมว่าเอาอีกไหม เอาอีกเหรอ โอเคเรียบร้อย โหได้หลายคิวเลยครับเซิร์ฟนี้อ๋อเขาจะดู ไอ้ที่เสกเจ้าทุกคนโอเคเดี๋ยวเสกเจ้าให้เขาดู โอเคครับเสกเจ้าให้เขาดูแล้วเขาเชื่อป่ะ โอ้เชื่อด้วยทุกคน ผมว่า no reward ว่ะคนนี้ <laughs> อย่าดีกว่า skill เข้าง่ายมากผมว่า no reward แน่นอน โอเคครับผมไม่ตีละโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ เป็นไงบ้างนะครับผมก็ไม่ได้เล่นกล้ามมาเผื่อบางคนถามว่าพี่ยังเล่นกล้ามไหมผมไม่ได้เล่นกล้ามมาประมาณ1ปีแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคก็ ถ้าเกิดชอบใจงั้นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับนะทุกคน โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผม shiro kung นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับบ๊ายบายนะครับผม